สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาติดตามสวนไผ่ซางหม่นนะคะ ที่หน่อกำลังบินนะคะ ว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่ากอนี้นะคะมีลำที่กำลังบิน 1 2 3 4 5 มีลำที่กำลังบิน 5 ลำนะคะ ลำอื่นตรงหมดนะคะ จะมีลำนี้ลำเดียวที่เขาประจวบเหมาะเกิด และกำลังทอดป้องยืดยาวในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงพอดีนะคะ ลำอื่นๆก็ยังคงตรงดีอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆนะคะว่า ไม้ไผ่นะคะ ก็ปลูกง่ายโตง่าย แต่ก็ต้องมีการดูแลเอาใจใส่ด้วยนะคะ ถึงจะทำให้ได้ผลผลิตดีนะคะ ปลูกไผ่นะคะ ใครก็บอกว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็ได้กินก็จริงอยู่นะคะ แต่ถ้าเรา ปลูกไผ่เพื่อเชิงพาณิชย์ ก็คือเอาไว้ขายลำหรือเอาไว้ขายหน่อเนี่ย ก็จะต้องมีการดูแลจัดการในแปลงไผ่ที่ดีพอสมควรนะคะ ถึงจะทำให้ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ สวนไผ่ซางหม่นของเรานะคะ ก็ อยู่ในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะเขียวขจีประมาณนี้ แล้วก็มีหน่อออกมานะคะ แล้วก็หน่อกำลังบินเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ กอนี้ก็มีไผ่ที่กำลังบินอยู่3ลำนะคะ โชคดีหน่อยที่ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าฝนแล้วฝนไม่ทิ้งช่วงนะคะ อย่างการปลูกไผ่ขายลำเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของความสม่ำเสมอของปริมาณน้ำที่จะมาหล่อเลี้ยงกอนะคะ ในช่วงหน้าฝนบางครั้งนะคะ มันจะมีแบบว่าฝนตกแล้วทิ้งช่วงเนี่ย หน่อที่ออกมานะคะ มันก็จะแกน นอกจากหน่อจะแกนแล้วมันยังทำให้เป็นส่วนหนึ่งปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ ลำไผ่เราเนี่ยคดงอหรือว่าเป็นไม้ปลายด้วนได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในช่วงที่ไผ่ กำลังบินเนี่ยนะคะ ก็คือหน่อเขากำลังยืดยาวเนี่ย แล้วเกิดน้ำไม่พอ อย่างเช่นฝนทิ้งช่วงไปนานนะคะ ก็จะมีผลทำให้ลำไผ่คดงอ หรือบางลำเนี่ยที่ มีจำนวน บางกอที่มีจำนวนลำเนี่ย มากนะคะทำให้อาหารไปเลี้ยงไม่พอปลายไม้เขาเนี่ยนะคะก็จะหักพับงอลงมาแล้วก็เป็นไม้ปลายด้วนก็คือทำให้ ลำไม้เนี่ยนะคะไม่ค่อยจะยาวอันนี้พอดีเห็นลำนี้พอดีมีช่วงหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกประมาณ2อาทิตย์กว่าๆนะคะก็รดน้ำช่วยบ้างนะคะแต่ก็จะเห็นว่าไม่ใช่แค่ กอรกอย่างเดียวที่จะทำให้ไม้คดงอหรือว่ามีเถาวัลย์พันโยงใยอย่างเดียวที่จะทำให้ลำไม้คดงอนะคะจะเห็นว่าลำที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะมีลักษณะ คดนิดนึงค่ะเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวจะถอยออกมาห่างๆให้เพื่อนๆเห็นนะคะนี่เลยค่ะก็จะเห็นว่าลำไผ่ตรงนี้นะคะ คดงอนิดนึงนะคะก็คือเป็นผลมาจากมีบางช่วงที่ฝนทิ้งช่วงไปเมื่อสักประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะก็คือฝนตกหนักเลยชุกเลยแล้วก็มาทิ้งช่วงประมาณ2อาทิตย์กว่าๆถึงจะลดน้ำแล้วแต่ว่า เขาเรียกอะไรไปช่วยเขาในการลำเลียงน้ำไปเลี้ยงลำเขาไม่ทันทำให้เขามีรูปร่างบิดงอไปนะคะนี่เลยค่ะอย่างที่เห็น แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากนะคะก็คือไม่เป็นไรค่ะ มีในกอ ตั้ง5ลำของปีนี้ตอนนี้นะคะแต่ว่าคดไป1ลำก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ค่อยๆทยอยดูไปนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายเลยซะทีเดียวนะคะพอหลังจากตรงช่วงที่คดตรงนี้ขึ้นไป ข้างบนนะคะก็ตรงตลอดเลยค่ะ ค่ะ จะเห็นว่า ในแปลงไผ่ของเราตอนนี้นะคะกำลังมี ลำไผ่กำลังบินเยอะเลยค่ะ กอละ ลำ2ลำ3ลำบางกอเยอะหน่อยก็อาจจะมี 4-5 ลำได้นะคะ นี่เลยค่ะเป็นสภาพสวนของเราตอนนี้นะคะ ใบที่ร่วงออกมาปูพื้นในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะคะพอฝนตกนะคะก็ จะเห็นว่าใบกำลังย่อยนะคะ จะเห็นว่าใบผุไปเยอะและตรงที่เราเห็นข้างหน้าก็จะเห็นเป็นพื้นดินแล้วค่ะ ใบที่ผุพวกนี้นะคะเขาก็จะแปลงสภาพเป็นปุ๋ยนะคะคืนให้กับดินแล้วก็ให้กับไผ่ของเรานะคะ นี่เลยค่ะสภาพสวน ตอนนี้หน้าฝนนะคะไผ่ก็จะแตกใบออกมา เขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ ชุ่มชื่น ค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นกอไผ่นะคะ ที่มีลำที่กำลังบินอยู่4ลำนะคะ ก็เห็นว่าสภาพของลำก็ยังตรงดีนะคะ แล้วก็ ระหว่างป้องเนี่ยก็ยืดยาวดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีช่วงไหนนะคะที่ เป็นช่วงที่ ฝนทิ้งช่วงไปแล้วเขาหยุดการเจริญเติบโตก็คือหมายถึงว่ามีน้ำให้เขาน้อยเนี่ยนะคะ บางต้นเนี่ยก็จะป้องก็จะไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็บางลำก็อาจจะมีคด งอได้ค่ะ หนักมากๆเลยก็คือ ยอด หักพับแล้วก็ ด้วนลงมาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ปัจจัยแค่ว่าจากลมอย่างเดียวนะคะ ที่จะทำให้ ไผ่ของเรายอดหักได้ ถ้าสมมุติว่าน้ำไม่เพียงพอก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพรอบๆสวนนะคะ ภายในสวน หลังจากเข้าหน้าฝนมาได้ประมาณ2เดือนแล้วเนาะ ลำไผ่ก็ ที่เป็นหน่อนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ยืดยาว เติบโตกำลัง บินเป็นลำไผ่แล้วนะคะ ปีนี้จะเห็นว่าใบของเขานะคะ ทรงกอของเขาเป็นพุ่มมากขึ้นนะคะ นอกจาก จะทำให้กอไผ่ลำหลังๆเนี่ยนะคะ มีเพื่อนแล้วคอยโอบ เวลาลมพัดเนี่ยเขาก็จะไม่โดนลมโดยตรงนะคะ ก็จะทำให้ลำที่เกิดทีหลังเนี่ยยืดยาวได้ มากกว่าลำปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ เจริญเติบโตได้ดี ไม่ค่อยมีลำไผ่ที่หักหรือเป็นไม้ปลายด้วนเยอะเท่าปีที่แล้วนะคะ นี่เป็นสภาพสวนเลยค่ะ ใบไผ่เริ่มผุเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ ส่วนกอนี้นะคะ ลำไผ่ก็ บินไปสูงสุดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มค่อยๆแตกใบขิงนะคะ นี่เลยค่ะ สังเกตเห็นใบของเขานะคะ เพิ่งกำลังแตกออกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไผ่เนี่ยแตกใบขิงได้ขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัว ว่าไผ่จะหักปลายยอดแล้วค่ะ ช่วงที่จะต้องดูแลเขามากๆ กลัวเขาหักปลายยอดก็คือระหว่างตรงที่เขาเป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อ ขึ้นไป ยาวจนสุดลำ จะเป็นช่วงที่สำคัญก็คือไม้จะคดงอไหม ป้องจะสม่ำเสมอไหม หรือว่าปลายยอดจะหักพับไหม ช่วงที่เป็นหน่อจนถึง ไปจนสุดข้างบน เป็นลำ เหมือนอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยถ้าเขาไป โตได้ไปจนถึงขนาดนี้แล้วก็คือไม่ต้องห่วงเขาแล้วว่าเขาจะเป็นลำคดไหมหรือว่าจะ หัก ปลายยอดลงมาไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาแตกใบตรงปลายขนาดนี้แล้วเนี่ยความแข็งแรงของลำเขาจะค่อนข้างดีกว่าตอนที่เขาเป็นหน่ออ่อนๆนะคะ โดนลมก็จะไม่หักและ ช่วงนี้ นี่เลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นลำเป็นหน่ออ่อนๆแบบนี้นะคะที่เพิ่งกำลังจะบินอย่างนี้นะคะเป็นลำอ่อนๆแบบนี้นะคะเราก็จะต้อง เป็นห่วงเขาเรื่องว่าหน่อเขาจะได้น้ำเพียงพอไหมในช่วงนี้ถ้าน้ำขาดเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปราะบางมากก็คือเขาจะคดงอหรือว่าปลายไม้เนี่ยจะหักได้ง่ายถ้าเขาบินแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะมันจะมีช่วงที่ ต้องดูแลตอนช่วงที่เขากำลังจะบินเท่านั้นเองเรื่องน้ำนะคะ แต่ถ้าเขาบินแล้วแตกใบขิงแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะว่าเขาจะ คดงอไหมจะหักไหมก็จะมีแต่ว่าถ้ามันเป็นลำที่หน่อของ ลำนั้นเนี่ยเกิดมาเป็นหน่อลอยมีรากลอยขึ้นมาเยอะๆไม่ได้โผล่ขึ้นมาจาก ดินโดยตรงเนี่ยก็จะเป็นห่วงเรื่อง โค่นล้มนะคะ แต่อย่างที่ เห็นเลยก็คือไผ่ซางหม่นนะคะเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือเขาจะมี โคนที่ค่อนข้างลอยนะคะเนาะตอนช่วงแรกๆที่ปลูกปีที่ระหว่างปีที่1กับปีที่2เนี่ยก็จะต้องเอาดินมาถมโคนนิดนึงนะคะถ้าช่วงไหน หน่อลอย ก็ทำสวนไผ่ซางหม่นนะคะเราต้องการใช้ลำเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลเขานะคะในช่วงที่เขาเป็นหน่อ แล้วก็กำลังจะบินเนี่ยนะคะต้องดูแลประคับประคองเขาไป ตรงช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะต้องการความใส่ใจเยอะหน่อยนะคะอย่างใครที่เป็นแปลงธรรมชาติก็อาจจะรอน้ำฝนอย่างเดียวแต่ว่าในส่วนของแปลงของเรานะคะมีระบบน้ำแล้วนะคะ ก็จะเอาไว้ดูแลช่วยเหลือเขาในตอนที่ฝนทิ้งช่วงแล้วเขากำลังออกหน่ออย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมุติว่าเขาออกหน่อแล้วประมาณ1อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วฝนยังไม่ตกเนี่ยเราก็จะต้องมาเปิดน้ำช่วยเขานะคะเพื่อที่จะให้เขาไม่มีภาวะขาดน้ำนะคะจะได้ไม่ทำให้ลำของเรานะคะคดงอหรือว่าป้องไม่สม่ำเสมอนะคะ ค่ะถ้าเขาโตได้ถึงขนาดนี้นะคะเราก็ไม่ต้องห่วงเขาแล้วค่ะว่าเขาจะ ลำคดงอจากการขาดน้ำนะคะเพราะว่านี้เขาโตสุดลำแล้วค่ะเนี่ยค่ะโตสุดลำแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังจะแตกกิ่ง นะคะแล้วก็กำลังจะออกใบค่ะตอนนี้ก็หายห่วงได้นะคะแต่ว่าในช่วงหน้าฝนนะคะไผ่เขาก็จะไม่รุ่นเดียวกันตลอดหรอกค่ะเขาก็จะทยอยออกหน่อนะคะทยอยออกหน่อ หน่อก็จะไม่รุ่นเดียวกันนะคะมันก็จะมีบางลำที่อาจจะไป ประจวบเหมาะเจอตอนช่วงที่ฝนทิ้งช่วงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลในภาพรวมค่ะก็คือถ้าสมมุติว่า ใกล้ๆจะ2อาทิตย์แล้วฝนยังไม่ตก เราก็ต้องคอยมาดูแลเปิดน้ำนะคะจริงๆถ้าไม่มีระบบน้ำนะคะก็ต้องรอฝนอย่างเดียวเนาะแต่ทีนี้ในสวนของเราเนี่ยมีระบบน้ำนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นสายดำๆนี่ก็เป็นสาย PE ที่ใช้ไว้ให้น้ำนะคะก็มาเปิดน้ำให้เขานะคะไม่ได้ต้องลดชุ่มมากนะคะแต่ว่าให้เขาได้น้ำทางรากนะคะเป็นการกระตุ้นให้เขาไม่เกิดภาวะขาดน้ำแล้วไม่ทำให้ ลำ มีป้องที่ขนาดไม่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็ ไม่ทำให้ ลำเนี่ยคดงอนะคะ ในสภาพสวนของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะก็จะเห็นว่าแต่ละกอนะคะก็มีลำ ไผ่นะคะออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็มีอยู่2ลำ3ลำค่ะอันนี้กำลังโตนะคะแต่ว่ายังไม่โตไม่สุดลำนะคะอันนี้ก็ยังต้องน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ค่ะอย่างที่เห็นนะคะลำนี้นะคะที่เห็นตรงหน้านี่ค่ะที่มีแป้งขาวๆตรงนี้อันนี้เขาก็มีช่วงที่กระทบ แล้งก็คือมีภาวะขาดน้ำช่วงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ทำให้ลำคดแล้วก็ข้อไม่ยาวไม่สม่ำเสมอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางสวนของเรานะคะก็จะทำการอัปเดตสวนให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเราก็จะพยายามนะคะอัปเดตสวนให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะได้ดูกันนะคะในทุกช่วง ของการเจริญเติบโตของไผ่ในสวนของเรานะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจอยากจะรู้ว่าแต่ละช่วงเวลาไผ่ที่โตมันเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะพยายามนะคะ นำเสนอให้ได้ดูได้ชมกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจและอยากจะรู้นะคะว่าแต่ละช่วง อยากให้เรานำเสนออะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเม้นมาพูดคุยมาบอกกันได้นะคะ ทางสวนของเรายินดีแบ่งปันประสบการณ์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ